ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งโคพื้นเมือง ปลานิลลือเลื่อง เมืองอ้อยหวาน เที่ยวงานสงกู่เพียปูเมืองโบราณ บ้านเพียปูหมู่ที่ 8 เป็นชุมชนเก่าแก่โบราณ มีความเป็นมายาวนานกว่า 300 ปี มีองค์หลวงปู่กู่แก้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราตลอดมา หลวงปู่กู่แก้ว เป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริด ปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 90 เซนติเมตร สูง 150 เซนติเมตร มีเกศหรือพระรัศมีเป็นแก้วแวววาว สร้างขึ้นเมื่อใดและใครเป็นผู้สร้างนั้น ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน บางตำนานเล่าว่า ชนเผ่าขอมได้เดินทางด้วยคาราวานกองเกวียน เพื่อนำเอาของมีค่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปร่วมสร้างองค์พระธาตุพนมที่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขง เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณนี้ ได้เกิดอาเพศ มีพายุหมุนลูกใหญ่พัดกระหน่ำผู้คนวัวควาย ล้มตายเป็นจำนวนมาก ทำให้คาราวานกองเกวียนเดินทางต่อไปไม่ได้ จึงทิ้งข้าวของและสัมภาระไว้ที่นี่ ต่อมาบริเวณนี้ได้กลายเป็นป่าดงดิบ จากการค้นพบในเสมาจารึกได้บันทึกเอาไว้ว่า รศ. 101 ตรงกับพ.ศ. 2425 สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระธุดงค์รูปหนึ่งชื่อว่าพระอาจารย์อุ่น ได้เดินทางจากภูลังกา ปัจจุบันคืออำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม เพื่อตามหากุสมบัติกู่แก้ว ตามปริศนาลายแทงที่เขียนเป็นภาษาอีสานเอาไว้ว่า เพียปูเพียโฮม อุดล่มลานเต หินเปเปเป็นตาบักหุก เอาไปสุกไว้หัวดอนแค้น หึ่นอยู่หัน340,000ไผหาได้กินท่านน้ำแน่พริกอยู่เงื่อนเหนือ เกลืออยู่เงื่อนใต้ ไก่บ่ไก่ซ้ำไก่บินตก เมื่อก่อนนั้นบริเวณวัดแห่งนี้ยังคงเป็นป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและสัตว์ป่าดุร้ายนานาชนิด ผู้ใดที่พลัดหลงเข้าไปจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตกลับออกมาได้ พระอาจารย์อุ่นเดินธุดงค์มาถึงป่าดงดิบแห่งนี้ในตอนเช้าตรู่ของวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และได้ปักกลดนั่งสมาธิใต้ต้นมะม่วงแก้วขนาดใหญ่ ทันใดนั้นก็ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองท้องฟ้ามืดมิด มีฟ้าผ่าลงมาติดต่อกันหลายครั้ง แต่พระอาจารย์อุ่นยังคงนั่งสมาธิต่อไปไม่ได้หวั่นไหว เมื่อฝนซาฟ้าสาง แสงอาทิตย์ส่องลอดเงาไม้ พระอาจารย์อุ่มก็ได้มองไปรอบๆจอมปลวกขนาดใหญ่ ด้านที่ถูกฝนชะล้างลงมานั้น ได้พบอะไรบางอย่างที่มีแสงใสๆคล้ายแก้วแวววาว เมื่อพิจารณาดูอีกครั้ง จึงรู้ว่าเป็นเศียรของพระพุทธรูป พระอาจารย์อุ่มก้มลงกราบพร้อมอธิษฐาน ขอเป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์และได้อัญเชิญลงมาจากจอมปลวก จึงได้พบพระพุทธรูปอีกจำนวน 13 องค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำ2 องค์ พระอาจารย์อุ่มจึงได้ชักชวนชาวบ้าน โดยการนำของนายพรานบ้านพี่ หรือนายสาใจทน ผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านเปียปุ่น ร่วมกันสร้างวัดขึ้น หลังจากสร้างวัดขึ้นใหม่แล้ว พระอาจารย์ดุ่มก็ธุดงค์หายไป อย่างไม่มีร่องรอย พระอาจารย์ซาลมศรีลาวงศ์ ได้ชักชวนชาวบ้านร่วมสร้างกุฏิวิหารไม้ขึ้นมาใหม่ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี จะมีชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เดินทางมากราบนมัสการ ขอพรสรงน้ำหลวงปู่กู่แก้ว มีการจุดบั้งไฟเสี่ยงทายฟ้าฝนก่อนที่จะลงทำนา และถือปฏิบัติสืบต่อกันมา จนกลายเป็นงานสืบสานเทศกาลประเพณีบุญสรงกู่มาจนถึงทุกวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับ บัดนี้เราขอนำพาทุกท่านมาพบกับนาฏลีลาจากแรงศรัทธาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมสืบสานตำนานหลวงปู่กู่แก้ว
หลวงปู่กูแก้วพระพุทธรูปคู่บ้านเจ้าเพียวปูตำบลไชยวานนมัสการเป็นตำนานขานเล่า อยู่วัดกูแก้ววิทยารามเฮา สอนศีลสมาธิปัญญายึดมั่นมีไว้คู่กาย แม้นมีทุกข์ยากหายขอพรหลวงปู่กูแก้วไล่หนีไกล ศูนย์รวมใจใส่ศรัทธาลังมาป่านสายน้ำ รอต่อนางใบเสมาจาริกามพระอาจารย์ จากผู้รังกาทุดงนั้น ตามลายแทงครูเพียปูอยู่หันไทยคำสอน พบพระพุทธรูปสำริดท งหลายองค์นั้น พระอาจารย์สร้างศรีลาวงศ์และชาวบ้านร่วมกันสร้างเป็นวัดป่าเรียนธรรม ราว230 ปีล่วงล้ำชาวเพียปูหนองเรือทำกุฏิศาลามาสืบต่อ แก่วิหารไม่น้อ ผ่านขวาดน้ำเสียนไม้ วัดกูแก้วจังได้งาม วันขึ้น12ค่ำถึง15ค่ำเดือน6ของทุกปีนั้น เชิญศรัทธารวมกันบุญประเพณีส่งกู สร้างเสริมของ บ้านสารสร้างสืบต่อกัน อภิวันหลวงปู่กูแก้วเนื้อเจ้าเว้าว่าสาธุ ลูกหลานมาขอพรให้สุขีมีเงินใส่ ทำอันใดก็ให้ได้ ทำอันใดก็ให้ง่าย มีความสุขเหลือหลาย เงินทองไหลหลังเขา มาหุ้มเจ้า ผู้สุขคนเอ่ย มาหุ้มเจ้า แน่นาสุขคนแน่นอน พุทธธรรมตำนานบ้านเพียปู ชาวบ้านรู้พระรูปงามหลากมากหลายหลวงปู่แก้วหนึ่งองค์เด่นนำนิยายเผยรูปกายผ่าฟ้าฝนชนละทาน อาจารย์อุ่มสร้างวัดร้างขึ้นมาใหม่ ศรัทธาไทยร่วมรักสมัครสมานเสนาสนะครบครันแบบโบราณโบสถ์วิหารศรีลาวงประสงค์ธรรม ทำความดีพร้อมภาวนาส่งกู พากิเลสต่อสู้สันพ่อพุทธคุณบุญปีนี้ไปส่งกูน้ำกันสานสัมพันธ์ความดีมีเมตตาจิตน้อม พยอมบ้านเดือน6เพ็ญ15ค่ำ จงจำไปส่งปู่กูแก้วเรา ของมาลัยจุ ธูปเทียนไหว้วอนเอาไปสักการะปู่แก้วเฮาจะหายเศร้าสุขีไปสักการะปู่แก้วเฮาจะหายเศร้าสุขี อาจารย์อุ่นสร้างวัดร้างขึ้นมาใหม่ ศรัทธาไทยรวมรักสมัครสมานเสนาสนะครบครันแบบโบราณโบสถ์วิหารศรีลาวงประสงค์ธรรม ทำความดีพร้อมภาวนาส่งกู พากิเลสต่อสู่สันอพุทธคุณบุญปีนี้ไปส่งกูน้ำกันสานสัมพันธ์ความดีมีเมตตาจิตน้อม ก็ยอมบ้านเดือนหกเพ็ญ15 ค่ำ จงจำไปสงกูปู่แก้วเรา คล้องมาลัยจุดธูปเทียนไหว้วอนเอาไปสักการะปู่แก้วเฮาจะหายเศร้าสุขีไปสักการะปู่แก้วเฮาจะหายเศร้าสุขี ดินแดนแห่งโคพื้นเมืองดินแดนแห่งโคพื้นเมืองป่านินเรือเรื่องเมืองอ้อยหวานดีเที่ยวงานสงกูแดนนี้เที่ยวงานสงกูแดนนี้เบียปูแลนี้ชุมชนโบราณเบียปูแลนี้ชุมชนโบราณขอเชิญท่านมาเที่ยวชมขอเชิญท่านมาเที่ยวชมเที่ยวปู่อุดมสมเมืองคนดีธรรมะสัจจะศักดิ์ศรีธรรมะสัจจะศักดิ์ศรีสามัคคีน้องพี่ร่วมกันสร้างสวรรค์เป็นบ้านความดีสร้างสวรรค์เป็นบ้านความดีให้มีเงินทองเหลือล้นให้มีเงินทองเหลือล้น